สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะได้เที่ยวเก่งจังนะ ก็ขออนุญาตไม่ยกมือไหว้นะเพราะของมาลุงมาลังเต็มมือหมดเลย เช้านี้ก็ตั้งใจมาเดิน Morning Walk แถวแนวกำแพงเมืองเก่านะฮะ ก็ออกกำลังกายตอนเช้านิดนึงร่างกายจะได้แข็งแรงสดชื่นนะแล้วเดี๋ยวสักสายๆก็จะขับรถออกไปเที่ยวที่บ่อเกลือกัน
วันนี้เป็นวันเกิดของเราฮะ ก็เป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วที่เรามาอยู่ที่เมืองน่านในวันเกิดพอดี ปีที่แล้วเราก็มาที่น่านตรงกับวันเกิดแบบนี้แหละฮะ แต่ว่าคราวนั้นเนี่ยมันจะตรงกับวันที่บินมาถึงน่านวันแรก แล้วก็ได้ไปกราบพระธาตุแช่แห้งด้วย ซึ่งทริปนั้นเนี่ยก็เป็นทริปที่สนุกมากๆอีกทริปหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเป็นทริปที่เราได้ใช้ระบบขนส่งสาธารณะของจังหวัดน่านทั้งทริปเลย ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปท่องเที่ยวจังหวัดน่านครั้งแรกของเราเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้าไปชมได้ตามลิงก์ที่เราแปะไว้ให้ด้านบนเลยนะฮะ จริงๆแล้วเช้านี้ใจก็อยากจะไปตักบาตรที่กาดเช้าเมืองน่านอยู่นะ แต่ว่ากลัวคนเยอะฮะ ยังไงช่วงนี้ก็ยังคงต้องเว้นระยะห่างกันอยู่ ก็เลยมาเดินเล่นชิวๆที่แนวกำแพงเมืองเก่าน่านฮะ อุณหภูมิช่วงนี้ก็ยังไม่ได้หนาวมากนะ ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาในช่วงเช้า เห็นพ่ออุ้ยแม่อุ้ยมาเดินเล่นออกกำลังกายกันเนี่ยก็คิดถึงตัวเองในอนาคตเหมือนกันนะ ถ้าแก่ตัวไปเนี่ยก็อยากจะมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงแบบพ่ออุ้ยแม่อุ้ย ออกมาเดินเล่นออกกำลังกาย มีแรงไปเที่ยวหาความสุขให้กับตัวเองจนชั่วชีวิตนะฮะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มสว่างขึ้นแล้วฮะ เดี๋ยวเรากลับที่พักอาบน้ำเตรียมตัวออกเดินทางสู่บ่อเกลือกันดีกว่า อ้อเกือบลืมฮะ สำหรับที่พักของเราเมื่อคืนบ้านในเวียงเนี่ย ถึงไม่มีอาหารเช้าให้แต่ว่าเขาก็มีบริการเครื่องดื่มร้อนชากาแฟโอวัลตินให้ด้วยนะฮะ สามารถมานั่งรับประทานได้ที่ส่วนกลางด้านหน้าที่พักได้เลย หนทางสู่อำเภอบ่อเกลือในวันนี้ยังอีกยาวไกล ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราขอดื่มโอวัลตินร้อนๆสักแก้วก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวกลับเข้าห้องกัน
ตอนนี้แปดโมงตรงนะฮะ เดี๋ยวออกเดินทางไปบ่อเกลือกันดีกว่านะ
สำหรับการเดินทางไปที่อำเภอบ่อเกลือเนี่ยก็ไม่ยากฮะ ถ้าใครพักที่โรงแรมบ้านในเวียงแบบเราเนี่ยพอออกจากปากซอยโรงแรมก็เลี้ยวขวาตรงไปตามถนนมหาวงศ์ผ่านแยกต่างๆในตัวเมืองจนไปถึงสะพานข้ามแม่น้ำน่านก็ให้เตรียมตัวเลี้ยวซ้ายไปตามป้ายบอกทางไปอำเภอสันติสุขและอำเภอบ่อเกลือนะฮะ ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะฮะเพราะว่าลงจากสะพานปุ๊บก็จะเจอกับทางแยกเลยทางช่วงแรกเนี่ยก็จะดูเหมือนถนนในหมู่บ้านมากกว่าที่จะเป็นทางหลวงระหว่างอำเภอนะฮะ แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าขับไปอีกไม่นานเนี่ยถนนก็จะกว้างขึ้น จริงๆแล้วเราสามารถใช้เส้นทางข้ามแม่น้ำน่านตรงสะพานหน้าโรงพยาบาลน่านก็ได้นะฮะ แต่เราว่าเส้นทางนี้เนี่ยเข้าใจง่ายสุดแล้วล่ะ เราขับรถมาเรื่อยๆจนถึงหน้าโรงพยาบาลค่ายสุริยาพงษ์ จากตรงนี้ไปก็จะเริ่มเป็นถนนที่ขึ้นลงเนินเขาเตี้ยๆแล้วนะฮะ ทางก็จะเริ่มคดเคี้ยวและมีความลาดชันมากขึ้นอีกนิดนึง แต่ว่ายังไม่หนักมากฮะบางช่วงก็จะเป็นทางราบขับตรงไปเรื่อยๆ บางช่วงก็จะเป็นทางที่ผ่านหมู่บ้าน ถนนก็จะแคบลงแล้วก็รถเลี้ยวไปตามชุมชน ก็ต้องลดความเร็วลงนิดนึงนะฮะ หมู่บ้านตรงนี้เรียกว่าเมืองจังนะ ขับรถจากตรงนี้ไปอีกแค่ประมาณ สิบ กิโลเมตร ก็จะถึงจุดพักแรกของเราในวันนี้ที่กิ่วม่วงแล้วล่ะฮะ ซึ่งก็แน่นอนนะฮะว่าเดี๋ยวเราจะไปหาคาเฟอีนกระแทกร่างกันซะหน่อยนะ
จุดพักแรกของเราในวันนี้นะก็คือ The View กิ่วม่วงนะฮะเป็นร้านกาแฟที่ตั้งอยู่บนม่อนกิ่วม่วงนะก็มีบรรยากาศที่ดีวิวสวยมากๆนะ
The View at กิ่วม่วงหรือที่หลายๆคนเรียกกันสั้นๆว่า The View กิ่วม่วงเนี่ยเป็นร้านอาหารร้านกาแฟรวมไปถึงที่พักสไตล์แกลมปิ้งที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางออกไปทางอำเภอสันติสุขอำเภอบ่อเกลือแล้วก็อำเภอปัวนะฮะที่นี่ตั้งอยู่บนเนินเขาที่มีชื่อว่ากิ่วม่วงตรงกับชื่อร้านนี่แหละตรงนี้เป็นจุดที่สามารถชมวิวภูเขาสวยๆได้ในมุมกว้างแล้วก็มีสถานที่ค่อนข้างเปิดโล่งมากๆทำให้สามารถเว้นระยะห่างได้อย่างสบายเลยล่ะเมื่อเช้าที่บ้านในเวียงเนี่ยเราตั้งใจกินแค่โอวัลตินร้อนแก้วเดียวก็เพื่อที่จะมาแวะกินกาแฟที่นี่เลยนะฮะเดี๋ยวนี้กินกาแฟหลายๆแก้วแบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะก็เลยต้องตัดสินใจเลือกเอาจุดที่คิดว่าอยากจะนั่งชิลมากที่สุดก็เลยตัดสินใจมาตรงนี้แทนซึ่งก็ถือว่าคิดไม่ผิดจริงๆนะที่มาแวะที่นี่นอกจากกาแฟของเขาจะดีงามแล้วเนี่ยวิวก็สวยโฮกๆเลยฮะเราสามารถนั่งชมวิวทิวเขาที่สลับซับซ้อนสูงๆต่ำๆเหมือนลูกฟูกหรือบางคนก็อาจจะมองว่าเหมือนเนินเขาเทเลทับบี้ก็ได้นะฮะสำหรับคนที่แพ้ที่กว้างอย่างเราเนี่ยรับรองว่านั่งกันยาวๆไม่อยากลุกไปไหนเลยนะนอกจากจะชมวิวที่ระเบียงด้านล่างแล้วเนี่ยเรายังสามารถขึ้นไปชมวิวที่ระเบียงชั้นสองของร้านได้ด้วยนะฮะวิวด้านบนเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถมองเห็นแนวทิวเขาในมุมมองที่กว้างขึ้นสวยขึ้นมากๆเลยมองเห็นเฟรมนี้แล้วจริงๆก็อยากได้รูปตัวเองนั่งอยู่ที่มุมนี้เหมือนกันนะฮะแต่ว่ามีน้องๆสองคนนั่งชิลกันอยู่ก็เลยไม่อยากรบกวนน้องเขาฮะก็ไว้มีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวเรามาใหม่แล้วกันเนาะ
ที่ชั้นบนที่วิวดีนะฮะ เห็นวิวแบบกว้างมากๆเลย เดี๋ยวจะนั่งพักอยู่ที่นี่สักแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวขับรถต่อไปที่บ่อเกลือนะฮะ เส้นทางต่อจากนี้ก็ค่อนข้างชันแล้วก็คดเคี้ยวมากๆ ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันในจุดหมายต่อไปเลยนะฮะ
และอย่างที่บอกไปตอนต้นนะว่านอกจากจะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟแล้วเนี่ยที่ The View at กิ่วม่วงก็ยังมีบริการที่พักสไตล์ glamping ด้วยนะฮะ ราคาก็จะสูงนิดนึงนะฮะ แต่ว่า service ก็จะดีตามขึ้นไปด้วย ซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อกับทาง The View at กิ่วม่วงได้เลย ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราขอนั่งพักชมบรรยากาศที่นี่อีกสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินทางกันต่อ หนทางสู่บ่อเกลือวันนี้ยังอีกยาวไกลจริงๆฮะ ยังไงก็ขอพักเอาแรงไว้ไปสาวพวงมาลัยสู้กับถนนลอยฟ้าอันเลื่องชื่อของจังหวัดน่านกันก่อนแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เรากำลังขับรถอยู่บนถนนลอยฟ้าหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง เส้นทางที่จะมุ่งหน้าสู่บ่อเกลือนะฮะ แต่ว่าตั้งแต่แยกขวาจากบ้านอวนมาเนี่ยยังหาจุดที่เป็นทางตรงหรือว่าทางลาดไม่เจอเลย บอกได้คำเดียวนะฮะว่าเส้นนี้เนี่ยน้องๆเส้นที่ปลายๆเลยฮะ
แวะตรงจุดชมวิวตรงนี้นิดนึงนะ เพราะว่าทางเนี่ยค่อนข้างคดเคี้ยวมากๆเลย ก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากๆเลยนะ ถ้าเกิดใครไม่เคยมาเส้นทางนี้นะ ให้นึกถึงทางที่ขึ้นลงเขาค้อ แต่ว่าบวกระยะทางไปอีกค่อนข้างไกลเหมือนกันนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ วิวสวยนะ ก็จะเห็นเส้นทางถนนลอยฟ้าที่ลัดเลาะตามสันเขามาเนี่ยนะฮะ มาจนถึงตรงนี้ ก็เป็นเส้นทางที่สวยนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะขับมาเส้นนี้ก็แนะนำว่าให้ควรจะมีทักษะในการขับรถขึ้นลงเขา แล้วก็เช็คสภาพรถมาให้ดีสักนิดนึงนะฮะ
ตลอดเส้นทางบนถนนทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง เนี่ยก็จะมีจุดแวะพักรถชมวิวแบบนี้หลายจุดเลยฮะ ก็อยากจะให้แวะกันนะ จะได้พักทั้งรถพักทั้งคนด้วย เพราะถนนเส้นนี้มีความคดเคี้ยวและลาดชันพอสมควร แต่ยังไงก็ยังน้อยกว่าเส้น หนึ่งสองห้าหก จากอำเภอปัวผ่านอุทยานแห่งชาติดอยภูคาขึ้นไปที่บ่อเกลือนะฮะ เส้นนั้นเนี่ยมีความคดเคี้ยวลาดชันต่อเนื่องหลายกิโลเมตร จุดแวะพักก็น้อยมากๆ ดังนั้นมือใหม่ที่จะขับรถไปที่บ่อเกลือครั้งแรกเนี่ยเราแนะนำให้ไปเส้นทางนี้ดีกว่านะ แต่ถึงแม้เส้นนี้จะไม่ได้โหดเท่าเนี่ย แต่ไอ้ที่ขับผ่านๆมาหลายกิโลเมตรนี่ก็รู้สึกว่าไม่ธรรมดาเลยเหมือนกันนะ คือความรู้สึกมันทั้งไกลทั้งนาน นานจนเผลอหลุดปากออกมาคำนึงฮะ
เมื่อไหร่จะถึงโค้งเลขสาม
ต้องขออภัยนิดนึงนะฮะที่ถึงกับต้องเอ่ยปากบ่นออกมา คือความรู้สึกตอนนั้นเนี่ยมันไกลมากๆนะกว่าจะผ่านไปแต่ละกิโลเมตร อาจจะเพราะเพิ่งมาครั้งแรกแถมความโค้งความลาดชันเนี่ยมันก็มีส่วนที่ทำให้รู้สึกไกลเข้าไปอีกนะ แต่สุดท้ายเราก็มาถึงโค้งเลขสามจนได้ฮะ
มาถึงจุดชมวิวที่ได้รับความนิยมอย่างมากอีกจุดหนึ่งบนถนนเส้นนี้นะก็คือจุดชมวิวเลขสามนะถนนตรงนี้จะอย่างที่เห็นนะ คดโค้งขึ้นเขาเป็นรูปหมายเลขสามนะดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวก็นิยมมาถ่ายรูปกันแล้วก็ถือว่าเป็นจุดพักรถอีกจุดหนึ่งด้วยนะฮะ
สำหรับจุดชมวิวถนนเลข สาม หรือว่าโค้งหมายเลข สาม เนี่ยก็ตั้งอยู่ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า ของถนนทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง ช่วงบ้านมูลถึงหลักลาย เป็นจุดเช็คอินที่เพิ่งจะโด่งดังได้ไม่นานนะฮะ แต่ว่าก็ดังจริงอะไรจริงนะ จากวิดีโอที่เราถ่ายมาเนี่ยเหมือนไม่มีนักท่องเที่ยวเลยใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้วมันคือการใช้ความเร็วกับความกล้าในการเข้าไปถ่ายรูปด้านหน้าสุดนะ พอเราวิ่งกลับมาก็มีนักท่องเที่ยวคนอื่นๆพุ่งตัวตามไปถ่ายตรงจุดเดียวกันเยอะเลย ส่วนใครจะเอาทริคนี้ไปใช้บ้างเนี่ยก็จัดได้เลยนะ รับรองได้รูปสวยแน่นอน
โอเค ตอนนี้ อยู่ที่จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งบนเส้นทางสายที่จะไปบ่อเกลือนะฮะ ก็คงเหลือระยะทางอีกประมาณไม่ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรแล้ว แต่ว่ามันจะมีจุดที่เป็นจุดชมวิวแล้วก็จุดพักรถอยู่เป็นระยะระยะนะ ก็แนะนำว่าให้จอดดูวิวนะฮะ แล้วก็พักรถไปในตัวด้วย เพราะว่าทางเนี่ย ถือว่าโหดมากๆเลยนะสำหรับคนที่ อาจจะไม่ได้ขับรถขึ้นเขาลงเขาไปบ่อยนะ ถ้าขับมาเส้นนี้ได้เส้นที่ปลายปลายเจ็ดร้อยกว่าโค้งนั้นก็สามารถไปได้เช่นกันนะ ส่วนตอนนี้เราก็เดี๋ยวขอนั่งชมวิวสักพักหนึ่งแล้วก็พักเบรกรถไปในตัวด้วยนะฮะ จะได้ลดความอันตรายให้น้อยลงนะ
ก็หยุดพักกันอีกสักรอบหนึ่งนะ มาถึงจุดนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายๆของเส้นทางก่อนที่จะถึงตัวอำเภอบ่อเกลือแล้ว ก่อนหน้านี้ก็จะมีจุดชมวิวรายทางย่อยๆอยู่หลายจุดนะฮะ แต่ว่าเรายังพอขับต่อไปได้ก็เลยไม่ได้แวะตรงไหน จนมาถึงตรงนี้ก็ยอมรับนะว่าล้ามากๆเลย เห็นว่ามีจุดชมวิวอยู่ก็เลยเลี้ยวเข้ามาทันที สำหรับคนที่กำลังวางแผนเดินทางไปเที่ยวที่บ่อเกลือเนี่ย ถ้าไม่ไหวอย่าฝืนนะฮะ เจอจุดชมวิวจุดพักรถหรือร้านกาแฟตรงไหนสามารถหยุดได้หยุดเลยฮะบนถนนเส้นนี้ก็จะมีจุดชมวิวทั้งของเก่าแล้วก็สร้างใหม่เยอะมากๆ เพื่อให้ผู้ขับขี่เนี่ยลดความอ่อนล้าจากการขับรถขึ้นลงเขาเป็นเวลานาน จะได้ลดความอันตรายแล้วก็เดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะฮะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดชมวิวโค้งพับผ้าซึ่งเป็นจุดชมวิวจุดสุดท้ายก่อนที่จะเดินทางลงไปถึงพื้นที่ราบระหว่างหุบเขาของอำเภอบ่อเกลือ เอาจริงๆเนี่ยเราว่าถนนเส้นนี้มันก็พับผ้ามาตั้งหลายกองแล้วนะฮะ แต่ว่าที่ควรจะหยุดตรงนี้ก่อนเนี่ยก็เพราะว่าพอลงจากโค้งนี้ไปมันจะเป็นทางคดเคี้ยวลงเขายาวต่อเนื่องมากกว่า สาม กิโลเมตรเลย แวะพักชมวิวสวยๆตรงนี้อีกสักที่ก็คงไม่เป็นไรอะนะ อีกนิดเดียวเราก็จะเดินทางถึงอำเภอบ่อเกลือกันแล้วฮะ และในที่สุดเราก็เดินทางลงมาถึงพื้นที่ของอำเภอบ่อเกลือแล้วนะฮะพอเห็นพื้นที่ราบเห็นท้องนาแล้วก็คือดีใจมากๆ เพราะว่าทางลงเขาช่วงสุดท้ายก่อนที่จะถึงตรงนี้เนี่ยโหดเอาเรื่องทีเดียวสำหรับที่พักของเราในวันนี้ตั้งอยู่ในตัวอำเภอบ่อเกลือเลยฮะ แต่ว่าจะไม่ได้อยู่ในโซนหมู่บ้านบ่อหลวงซึ่งเป็นที่ตั้งของบ่อเกลือสินเธาว์โบราณนะ จากในคลิปเนี่ยทางลงหมู่บ้านบ่อหลวงจะอยู่ทางซ้าย ส่วนทางเข้าที่พักของเราเนี่ยจะอยู่ทางขวามือตรงข้ามกันนี่เอง ซึ่งที่พักของเราอยู่ไม่ลึกนะ ขับรถจากปากทางเข้าลงไปแค่สามร้อยเมตรก็ถึงแล้ว แต่ว่าเวลาตอนนี้เพิ่งจะเที่ยงตรงนะฮะ ยังไม่สามารถเข้าเช็คอินได้ ดังนั้นเดี๋ยวเราเอารถไปจอดฝากเขาไว้ก่อน แล้วย้อนออกมาเที่ยวที่หมู่บ้านบ่อหลวงกันนะฮะ
ในที่สุดก็เดินทางมาถึงบ่อเกลือนะแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ที่พักของเราแล้วนะฮะชื่อว่าภูผิงหมอกนะฮะแต่ว่าตอนนี้เพิ่งจะเที่ยง สิบสอง นาทีนะ เราจะเช็คอินได้ก็ตอนประมาณบ่ายสองยังมีเวลาเหลืออีกประมาณ สอง ชั่วโมงนะเดี๋ยวเราไปเดินเล่นในหมู่บ้านบ่อเกลือกันก่อน จริงๆแล้วสามารถเอาจักรยานของที่พักเนี่ยสามารถยืมขี่ไปที่ตรงบ่อเกลือโบราณได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราพาเดินไปชมดีกว่านะ เพราะว่าเหลือเวลาเยอะฮะเดี๋ยวขี่จักรยานไปมันถึงไวกลับมาไวฮะก็เดี๋ยวค่อยๆเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ
ที่ไม่เอาจักรยานไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเราปั่นจักรยานไม่เป็นนะ แต่ว่าเป็นคนที่ชอบเดินดูนั่นดูนี่ถ่ายรูปถ่ายอะไรไปเรื่อย ปั่นจักรยานมันก็ชิลดีฮะ แต่ว่าเดินมันชิลกว่าไง แต่ก็นั่นแหละหลายๆคนก็อาจจะสงสัยอีกแล้วว่าขับรถยนต์มาทำไมไม่แวะเที่ยวในหมู่บ้านก่อนแล้วค่อยเข้าที่พัก เหตุผลก็คือในหมู่บ้านบ่อหลวงเนี่ยหาที่จอดรถยากมากๆฮะ ถนนในหมู่บ้านเนี่ยค่อนข้างแคบถ้าขับรถเข้าไปเนี่ยอาจจะหาที่จอดไม่ได้นะฮะ ซึ่งพอเดี๋ยวเดินเข้าไปถึงหมู่บ้านเนี่ยก็จะเห็นสภาพตามที่บอกเลย แต่ถ้าใครไม่ได้จองที่พักไว้ที่บ่อเกลือเนี่ยเราแนะนำว่าให้จอดรถไว้ที่คอสะพานข้ามน้ำมางได้เลยฮะ ถนนตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ให้จอดได้หลายคันเลยทีเดียว สำหรับทางลงหมู่บ้านบ่อหลวงเนี่ยก็จะอยู่คนละฟากถนนกับปากทางเข้าที่พักของเรานี่เอง แต่ว่าจุดที่เป็นบ่อเกลือโบราณเนี่ยจะต้องเดินเข้าไปอีกประมาณ สามร้อย เมตรนะฮะ แล้วก็อย่างที่เตือนไปนะว่าทางในหมู่บ้านบ่อหลวงเนี่ยค่อนข้างแคบ ถ้าเผลอเลี้ยวเข้าไปแล้วมีรถคันอื่นสวนมาเนี่ยก็อาจจะต้องถอยออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละฮะ
ถนนทางที่จะไปบ่อเกลือโบราณเนี่ยหรือว่าทางที่จะเข้าไปตัวหมู่บ้านเนี่ย ค่อนข้างแคบนะ แล้วก็รถสวนกันค่อนข้างลำบากนะ ดังนั้นเราแนะนำว่าพอมาถึงที่บ่อเกลือแล้วเนี่ย เอารถเข้าไปจอดที่ที่พักก่อนนะ ถึงแม้ว่าจะยังเช็คอินไม่ได้ก็ตามนะ ก็ไปฝากเขาไว้ก่อนแล้วก็เดินมาดีกว่า หรือว่าปั่นจักรยานมาดีกว่านะฮะ
สำหรับหมู่บ้านบ่อหลวงหรือที่นักท่องเที่ยวนิยมเรียกกันว่าหมู่บ้านบ่อเกลือเนี่ยตั้งอยู่ในตำบลบ่อเกลือใต้อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะฮะเป็นหมู่บ้านที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมามากกว่า หนึ่งพัน ปี เดิมชื่อว่าเมืองบ่อเคยเป็นชุมชนขนาดใหญ่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่มากแล้วก็เคยมีบ่อเกลือสินเธาว์ในพื้นที่โดยรอบเนี่ยมากถึงเก้าบ่อด้วยกันกินพื้นที่ไปถึงตาต้นน้ำแม่น้ำน่านซึ่งอยู่ในพื้นที่ของตำบลบ่อเกลือเหนือในปัจจุบันด้วยนะฮะแต่ก่อนที่จะมีผู้คนเข้ามาอาศัยกันเนี่ยตรงนี้เคยเป็นป่ารกทึบที่มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่นายพรานผู้หนึ่งเข้ามาล่าสัตว์และเห็นว่าสัตว์มักจะมากินน้ำที่นี่จึงลองชิมดูและพบว่ามีรสเค็มจึงนำความไปทูลเจ้าผู้ครองนครน่านเมื่อได้ส่งคนมาพิสูจน์แล้วก็เห็นว่ามีอยู่จริงจึงได้เกณฑ์ผู้คนจากเชียงแสนมาหักล้างถางพงทำเกลืออยู่ที่นี่แล้วก็กลายเป็นบรรพบุรุษของชาวบ่อเกลือในปัจจุบันนั่นเองแอบเสียดายนิดนึงนะฮะเพราะว่าบ่อนี้วันนี้เขาไม่ได้ต้มเกลือกันเพราะว่าไปเกี่ยวข้าวกันหมดแต่ว่าที่บ้านบ่อหลวงเนี่ยไม่ได้มีบ่อเกลือแค่จุดเดียวนะยังมีอีกจุดหนึ่งห่างจากตรงนี้ไปประมาณห้าร้อยเมตรแต่ว่าเดี๋ยวเราขอเดินเล่นแถวๆนี้ก่อนแล้วก็หาอะไรกินให้เรียบร้อยแล้วค่อยไปเที่ยวตรงนั้นต่อกันนะฮะ
ลำน้ำที่เห็นนี่ก็คือลำน้ำมางนะฮะหรือว่าแม่มางนั่นเองในน้ำนี่ก็จะเต็มไปด้วยปลานะน่าจะเป็นปลาพวงนะแล้วก็มีจำนวนมหาศาลเลยหลายๆคนที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ยก็นิยมมาให้อาหารปลาในแม่น้ำมางอย่างที่เห็นนี้นะ
คือเราก็ไม่แน่ใจนะว่าปลาที่เห็นอยู่เยอะๆเนี่ยเป็นปลาพลวงหรือว่าที่คนน่านเรียกกันว่าปลาปุงหรือว่าเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าปลากองกันแน่แต่ถ้าให้เราเดาเนี่ยเราก็ว่าปลาพลวงแหละฮะลักษณะการว่ายเป็นกลุ่มแบบนี้มันก็เหมือนกับปลาพวงหินที่น้ำตกพลิ้วเลยส่วนลำน้ำมางที่เห็นอยู่นี้มีต้นน้ำอยู่บนดอยภูคานะฮะก่อนที่จะไหลลงไปรวมกับน้ำว้าที่บ้านสบมางอีกทีหนึ่ง เวลาตอนนี้ก็เกือบๆจะบ่ายโมงแล้วนะตั้งแต่เช้าเรายังไม่ได้กินข้าวเลยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะหาอะไรกินก่อนมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงหน้าบ่อเกลือโบราณนะฮะก็เลยจัดตรงนี้เลยง่ายดีหิวมากแล้วไม่อยากคิดเยอะร้านนี้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวหมูนะฮะแต่ว่าก็มีทั้งน้ำตกน้ำใสแล้วก็ต้มยำซึ่งเราสั่งเป็นต้มยำจี๊ดจ๊าดฮะส่วนจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหนเนี่ยดูหน้าเราเอาละกันเนาะ
กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปที่บ่อเกลืออีกบ่อหนึ่งเรียกว่าบ่อสองนะฮะบ่อที่เราไปดูมาเมื่อกี้เนี่ยเขาไม่ได้เปิดต้มเกลือนะดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูที่บ่อสองนะเขาบอกกำลังต้มกันอยู่เลย
สำหรับบ่อเกลือบ่อที่สองที่ว่านี้ก็จะอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณห้าร้อยเมตรนะฮะถ้าเดินไปแบบเราเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาแค่ประมาณห้านาทีเท่านั้นเองที่หมู่บ้านบ่อหลวงเนี่ยบรรยากาศดีฮะเดินไปดูนั่นดูนี่ไปด้วยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้ว เกลือสินเธาว์ในสมัยโบราณเนี่ยมีค่ามากๆฮะ นอกจากจะใช้ในการประกอบอาหารแล้วยังถูกใช้ในการรักษาสมานแผลให้กับทหารที่บาดเจ็บจากการสู้รบด้วย ในปัจจุบันก็ถูกนำมาใช้ในการทำเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวได้ด้วยนะฮะ อย่างร้านระลึกบ่อเกลือร้านนี้นอกจากจะมีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่ทำจากเกลือแล้ว ยังมีสปาเกลือด้วยนะ ถ้าใครมีเวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็สามารถแวะสปาเท้าได้นะฮะ จะได้เป็นการผ่อนคลายร่างกายหลังจากที่ขับรถขึ้นลงเขามาหลายชั่วโมง ในทางธรณีวิทยาเนี่ยสันนิษฐานว่าเกลือสินเธาว์ของที่นี่เกิดจากการสะสมของตะกอนเกลือในยุคเพอร์เมียน ยุคย่อยยุคสุดท้ายของมหายุคพาลีโอโซอิก หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือเมื่อประมาณ สองร้อย ล้านปีที่แล้วที่นี่เคยเป็นท้องทะเลมาก่อนนะฮะ จึงมีการสะสมของตะกอนเกลือจำนวนมาก แต่ว่าก็เพิ่งจะถูกค้นพบในช่วงราวๆ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ปีที่ผ่านมานี้เอง ดังนั้นจึงคาดได้ว่ายังมีน้ำเกลืออยู่ในบ่อเหล่านี้อีกในปริมาณที่มหาศาลเลยทีเดียวนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวบ้านที่นี่ก็ไม่ได้ทำเกลือกันเป็นธุรกิจใหญ่โตอะไรขนาดนั้นนะ เพียงแค่รวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนทำเกลือสินเธาว์จำหน่ายเป็นสินค้าโอท็อปเท่านั้นเอง ข้อแตกต่างระหว่างเกลือสินเธาว์เมืองน่านกับเกลือสมุทรของทางจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งก็อาจจะมองเป็นข้อด้อยอย่างหนึ่งก็คือ เกลือสินเธาว์จะไม่มีส่วนประกอบของไอโอดีนนะฮะ แต่การไม่มีไอโอดีนเนี่ยก็ทำให้รสชาติไม่ติดขมเหมือนเกลือสมุทรนะ จึงเหมาะแก่การนำมาประกอบอาหารหรือว่าตัดรสหวานในขนมทำให้มีรสชาติกลมกล่อมมากขึ้นนะฮะ เดินไปเดินมาเวลาตอนนี้ก็เกือบๆจะบ่ายสองโมงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเดินกลับที่พักไปเช็คอินกันดีกว่า แล้วก็คงอยู่ในที่พักไม่ออกไปไหนแล้วฮะ เพราะที่พักของเราในวันนี้อยู่ติดลำธารฮะ ซึ่งหลังจากพาไปดูห้องพักเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราลงไปเล่นน้ำกันดีกว่านะ
กลับมาที่ที่พักของเราในวันนี้แล้วนะ ภูผิงหมอกนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในห้องพักกัน ซึ่งห้องของเราในวันนี้เนี่ยเป็นห้องที่ราคาสูงที่สุดด้วย เดี๋ยวรูปร่างเป็นยังไงเนี่ยไปชมกันนะฮะ
สำหรับที่พักของเราในวันนี้นะฮะก็คือภูผิงหมอกหรือที่มีชื่อเรียกเต็มๆว่าภูผิงหมอกโฮมสเตย์ณบ่อเกลือ ที่พักมีลักษณะเป็นวิลล่าแยกเป็นหลังๆ ซึ่งหลังที่เราพักเนี่ยมีชื่อว่าบ้านไม้ระเบียงเปลตาข่าย พอเดินเข้ามาภายในห้องก็จะเจอกับเตียงนอนที่เป็นแบบ canopy หรือว่าเตียงเสาเป็นอันดับแรกเลยนะฮะ กลางคืนก็สามารถกางมุ้งนอนได้ด้วยนะ ส่วนฟูกที่นอนเนี่ยมีความนุ่มแน่นนอนสบายมากๆฮะ ตื่นมาไม่มีอาการปวดหลังแน่นอน ภายในห้องพักเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยเครื่องไม้เป็นหลักนะ อุปกรณ์ในห้องก็จะมีให้แบบครบครันเลยทั้งแอร์ ทีวี ตู้เย็นมินิบาร์ กระติกน้ำร้อน ขนมขบเคี้ยว กาแฟ โอวัลติน ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถกินได้ฟรีนะฮะ ไม่เสียตังค์เพิ่ม อ๋อ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะฮะ ส่วนห้องน้ำเนี่ยก็มีขนาดกระทัดรัดแต่ว่าสะอาดมากๆฮะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยพร้อมกับฝักบัวแบบ rain shower นอกจากนี้ก็ยังมีแชมพูสระผมกับครีมอาบน้ำให้ด้วยนะฮะ ส่วนผ้าเช็ดตัวกับราวแขวนผ้าเนี่ยถ้าหาไม่เจอให้มองไปที่ประตูห้องตรงข้ามกับห้องน้ำนะ มันจะแอบอยู่ตรงหลังประตูนั่นแหละฮะ สำหรับคนที่เป็นห่วงเรื่องปลั๊กไฟสำหรับชาร์จมือถือหรือว่า gadget ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยที่นี่ก็ติดตั้งปลั๊กภายในห้องให้หลายจุดเลยนะฮะโดยเฉพาะบริเวณหัวเตียงจะนอนเล่นมือถือไปด้วยชาร์จไปด้วยก็สะดวกดีฮะส่วนไฮไลท์ของห้องนี้ก็จะอยู่ที่ระเบียงหลังห้องนี้แหละฮะพอเดินออกไปเราก็จะเจอกับเปลตะข่ายขึงไว้ที่ระเบียงชื่อว่าบ้านไม้ระเบียงเปลตะข่ายก็ได้มาจากตรงนี้นี่แหละซึ่งเราว่าแขกทุกคนที่มาพักห้องนี้ก็น่าจะถูกใจมากๆเลยนะสามารถมานั่งๆนอนๆชมบรรยากาศหลังห้องซึ่งมีลำธารเล็กๆไหลผ่านอยู่ด้านล่างด้วยเพราะว่าเราคิดถูกแล้วฮะที่ไปเที่ยวในหมู่บ้านมาก่อนเพราะว่าพอเช็คอินเข้าที่พักมาแล้วเนี่ยก็ไม่อยากออกไปไหนเลยนะที่นี่ทั้งชิลแล้วก็บรรยากาศดีมากๆโดยเฉพาะเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบน้ำตกชอบลำธารอยู่แล้วคืนนี้นอนฟังเสียงน้ำไหลเพลินๆนอนหลับสบายแน่นอนฮะ สำหรับราคาบ้านไม้ระเบียงเปตะข่ายนี้จะอยู่ที่คืนละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ราคานี้รวมอาหารเช้าแล้วด้วยนะ นอกจากนี้ที่ภูผิงหมอกก็ยังมีบ้านแบบอื่นๆที่ราคาประหยัดกว่านี้ให้เลือกกันด้วย ซึ่งเราได้ลงคลิปรีวิวที่พักฉบับเต็มไว้ในช่องเที่ยวเก่งจังเรียบร้อยแล้วนะฮะ สามารถเข้าไปชมกันได้ตามลิงก์ที่แปะไว้ให้ด้านบนเลยนะ และอย่างที่บอกไปฮะว่าวันนี้เราจะไม่ออกไปไหนแล้ว เราตั้งใจว่าจะลงไปเล่นน้ำในลำธารข้างๆที่พักกัน ลำธารเล็กๆสายนี้มีชื่อว่าห้วยตะเมา เป็นลำน้ำที่ไหลลงมาจากซับน้ำบนภูเขาเหนือที่พักไปไม่ไกลฮะ แล้วก็เป็นลำธารสายสั้นๆที่พอผ่านตรงนี้ไปนิดเดียวก็จะไหลลงไปรวมกับน้ำมางอีกทีหนึ่ง ลำห้วยตะเมานี้มีน้ำให้เล่นเกือบตลอดทั้งปีฮะ ยกเว้นในช่วงหน้าแล้งเดือนมีนาคมไปจนถึงเดือนเมษายนน้ำในลำห้วยนี้ก็จะแห้งไป พอเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนในเดือนพฤษภาคมก็จะกลับมามีน้ำอีกครั้ง และจะมีปริมาณน้ำมากที่สุดในช่วงเดือนกันยายนไปจนถึงเดือนตุลาคมฮะ ซึ่งช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นช่วงที่สวยที่สุดของจังหวัดน่านเลยนะ ทั้งที่บ่อเกลือก็ดีที่สปันหรือว่าที่ปัว เพราะว่าเป็นช่วงที่นาข้าวกำลังแตกกอเขียวขจี แล้วก็เป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะได้เห็นทะเลหมอกในหลายๆจุดนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะฮะว่าช่องเที่ยวเก่งจังจะต้องหาโอกาสกลับมาเที่ยวเมืองน่านในช่วงนั้นอีกอย่างแน่นอน
ตอนนี้หกโมงเย็นแล้วนะฮะบรรยากาศก็อย่างที่เห็น มีฝนตกอ่ะวันนี้วันที่สิบพฤศจิกาแล้วเดี๋ยวสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงนะก็ต้องทำใจนิดนึงนะฮะแต่ข้อดีเนี่ยคือพรุ่งนี้น่าจะมีหมอกนะฮะบรรยากาศก็น่าจะดีมากๆเลย ส่วนตอนนี้นะฮะก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วที่นี่เนี่ยจริงๆเราก็เป็นทั้งที่พักแล้วก็เป็นร้านหมูกระทะด้วยเป็นร้านอาหารด้วยนะฮะถ้าใครที่พักอยู่ในบริเวณใกล้ๆเนี่ยก็สามารถมารับประทานหมูกระทะหรือว่าสั่งเป็นอาหารตามสั่งได้นะฮะส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตไปรับประทานหมูกระทะในช่วงเย็นก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับเข้าห้องพักผ่อนกันนะ
หลังจากที่มีฝนตกลงมาปรอยๆในช่วงเย็นนะฮะ อากาศที่บ่อเกลือก็สดชื่นมากๆเลย ช่วงที่เราเดินทางไปเนี่ยเป็นช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะ อุณหภูมิก็กำลังเย็นสบายไม่ได้หนาวมาก แน่นอนนะฮะว่าอากาศแบบนี้มันก็ต้องเหมาะกับการมานั่งกินหมูกระทะร้อนๆน้ำจิ้มแซ่บๆจริงไหมฮะ ซึ่งที่ภูผิงหมอกเนี่ยก็มีส่วนที่เป็นร้านอาหารร้านหมูกระทะให้บริการกับแขกที่มาเข้าพัก รวมไปถึงนักท่องเที่ยวคนอื่นๆที่มาพักในละแวกหมู่บ้านบ่อหลวงนี้ด้วย และเท่าที่ทราบเนี่ยน่าจะเป็นร้านหมูกระทะร้านเดียวในย่านนี้ด้วยนะฮะสำหรับหมูกระทะของที่นี่จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะ คิดราคาหัวละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทไม่รวมเครื่องดื่ม แต่ว่าจะไม่จำกัดเวลาในการนั่งกินนะ จะตักกี่รอบก็ได้ตามที่กำลังท้องของตัวเองจะรับไหวเลย ที่ชอบมากๆอย่างหนึ่งเลยก็คือที่นี่เขาใช้วัตถุดิบอย่างดีเสิร์ฟให้กับลูกค้าฮะ ของแต่ละอย่างที่มาลงในไลน์บุฟเฟ่ก็มีความสดใหม่ ทำชิ้นมาไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป ขนาดกำลังเหมาะกับการเอาไปย่างบนกระทะนะฮะ ปกติแล้วไปร้านหมูกระทะส่วนใหญ่เขาก็จะสไลด์ชิ้นหมูมาบางมากๆ เวลาย่างมันก็จะแห้งๆใช่ไหมฮะ แต่ที่นี่ชิ้นหมูมีความหนากำลังดี เวลาย่างสุกแล้วมันก็จะมีความฉ่ำนุ่มอยู่ และยิ่งน้ำจิ้มของที่นี่เขาก็รสชาติเด็ดมากๆด้วยนะ แล้วพอของดีๆทุกอย่างมามากองอยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ย มันก็จะนั่งย่างนั่งกินกันจนฟินเลยล่ะฮะ สำหรับใครที่อยากจะมากินหมูกระทะตามกันที่ภูผิงหมอกเนี่ยก็สามารถมาได้ทุกวันนะ ร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึง สามทุ่ม ซึ่งนอกจากหมูกระทะแล้วก็ยังมีส้มตำยำต่างๆ สุกี้รวมไปถึงอาหารตามสั่งอื่นๆให้เลือกรับประทานด้วย หรือถ้าใครสนใจอยากจะมาพักที่ภูผิงหมอกแบบเราเนี่ยก็สามารถติดต่อกับทางที่พักได้ตามเพจและเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้เลยนะฮะส่วนถ้าใครสนใจอยากจะชมรีวิวที่พักภูผิงหมอกฉบับเต็มก่อนตัดสินใจจองเนี่ยก็สามารถเข้าไปชมกันได้ในคลิปที่เราได้ลงไว้ก่อนหน้านี้เลยนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ตอนท้ายของคลิปด้วยนะฮะ ส่วนตอนนี้เราต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องเดินทางกันต่ออีก ยังไงก็ราตรีสวัสดิ์นะฮะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปการท่องเที่ยวแบบ Road Trip วันที่สองที่จังหวัดน่าน ก็หวังว่าข้อมูลต่างๆตลอดการเดินทางจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังวางแผนจะไปเที่ยวที่บ่อเกลือนะฮะ แต่ว่าการเดินทางของเรายังไม่จบแค่นี้นะ ในคลิปหน้าเนี่ยเราจะเดินทางมุ่งหน้าขึ้นเหนือไปยังหมู่บ้านสปันกัน เราจะพาไปเที่ยวชมทั้งจุดแวะพักใหม่ๆที่ไม่ควรพลาดระหว่างเดินทางไปที่หมู่บ้าน รวมไปถึงจุดท่องเที่ยวหลักของสปันที่ควรค่าแก่การไปเช็คอินนะฮะ สุดท้ายนี้ฝากไว้เช่นเดิมนะ อย่าลืมกด Subscribe ไปติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่มาลงเนี่ยคุณก็จะได้รับชมก่อนใครเลย แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน ขอขอบคุณและสวัสดีนะฮะ